หุ่นดีสุขภาพดี visceral fat ไม่มี หรือไขมันในช่องท้องอ่ะลดลงทำได้ง่ายๆ ถ้าคุณคิดว่าการลดน้ำหนักอ่ะเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องง่าย แล้วมันคือการที่ใช้ชีวิตประจำวันอ่ะให้สนุกสนาน แต่ถ้าเราอ่ะ รับประทานอาหารที่ถูกต้อง รู้ทิศ สิ่งเหล่านี้จะทำให้การลดน้ำหนักอ่ะเป็นเรื่องที่ง่ายๆและสนุกสำหรับเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังว่า ถ้าใครบอกว่าอ้าววันนี้เธอดูดีแล้วเธอมาพูดได้ เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยว่าในอดีตอ่ะ เราทำได้ เราลดน้ำหนักจาก ยี่สิบ กิโลลงมาได้เหลือหุ่นปัจจุบันได้ ถ้าเราทำได้จริง เราทำได้แปลว่าคุณก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้เป็นรูปของเราตอนสมัย ที่เราเรียนนักศึกษาแพทย์ปีหก แล้วก็ปีห้า เป็นตอนที่เราฝึกงานอยู่ภาควิชาแฟมเมด ก็คือไปออกชุมชน เขาเรียกว่าเวชศาสตร์ชุมชนเนาะ อันนี้คือตอนที่เราไปลงพื้นที่ชุมชน ซึ่งตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้วิธีการกินที่ถูกต้อง การใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ปัจจุบันก็คือภาพทางขวามือ ที่สุขภาพดี ผอมได้ ไขมันดีทุกตัว แล้วก็ค่าการอักเสบในเลือดไม่มี ไม่ใช่ว่าผอมและสุขภาพไม่ดี แต่ว่าเป็นผอมและสุขภาพดี เนี่ยให้เห็นเลยว่าในอดีตอะเราก็ เคยอ้วนมาก่อน วันนี้หุ่นเราก็ดีขึ้น อันนี้เป็น รูป ด้านข้าง ของเรา ซึ่งรูปด้านข้างของเราก็คือตัวเราในอดีตเมื่อ ไม่นานมานี้เนาะ อันนี้ก็คือปัจจุบันที่ถ่ายวันนี้ อันนี้เป็นรูปด้านหน้า ด้านข้าง และรูปด้านหลัง แล้วก็รูปด้านหน้านะคะ ก็ให้เห็นกันไปเลยว่า อดีตและปัจจุบัน ซึ่งเราอ่ะปรับด้วยการกิน ปรับด้วยการกินที่ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าอ้าวไขมัน ลดได้ โรคประจำตัว ไขมันเบาหวานความดันลดจากที่กินที่ถูกต้อง จริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ผิดอีกเหมือนกัน บางทีเราจำเป็นต้องใช้วิตามินและสารอาหารเสริมที่ทำให้ร่างกายอ่ะ ปรับสมดุลของการมีระบบฮอร์โมน ปรับสมดุลของระบบการเผาผลาญที่ดี เพราะถ้าเกิดว่าทุกคนบอกว่า ให้ไปลดน้ำหนักโดยการ คุมอาหารและออกกำลังกาย ให้ไปปรับไขมันโดยการคุมอาหารและออกกำลังกาย ถ้าเกิดคุณทำได้ คุณทำได้ไปนานแล้ว ไอ้กินอาหารที่ดีกินยังไงรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่กินน่ะมันถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น จะดีกว่าไหมที่ หมอทำได้ คุณก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้คือรูปที่หมอเอาตัวเองมาให้ดูเลยว่าในอดีตหมอก็เคยเป็นคนอ้วนแล้วหมอทำได้คุณก็ทำได้ ปัจจุบันน่ะมันมีวิธีการที่ดีกว่านั้น เขาเรียกว่าโปรแกรมลดน้ำหนัก หมอเนี่ยจะช่วยดูแลคนไข้ให้ โดยการหนึ่งจะซักประวัติประเมินภาวะของคุณว่าสาเหตุของคุณน่ะที่อ้วนน่ะเกิดจากอะไร ซึ่งเราจะใช้ในการหลักการของหลักการชะลอวัย ในการที่เอามาช่วยวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นดูค่าการอักเสบของหลอดเลือด ดูค่าไขมัน ดูค่าการ อักเสบต่างๆ ดูค่าอนุมูลอิสระ รวมถึงดูลึกไปถึงค่าฮอร์โมนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ ฮอร์โมนจากต่อมหมวกไต ซึ่งมีผล ต่อการลดน้ำหนัก แล้วเราก็จะเจาะ ดูค่าไทรอยด์ ค่าคอเลสเตอรอล ค่าฮอร์โมนแบบองค์รวม ซึ่งจะทำให้คุณน่ะ ผอมไขมันลดลงและยังสุขภาพดี เขาเรียกว่าผอมแบบไม่โทรม โปรแกรมของหมอเนี่ยจะใช้หลักการชะลอวัย จะมีดูค่าเลือด แนะนำการกินอาหารแบบองค์รวม แนะนำการกินอาหารที่ถูกต้อง ซึ่งคุณรู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วกินทุเรียนน่ะ ก็ผอมได้นะ ถ้าเราเอาทุเรียนไปแช่เย็น แล้วเวลาที่กินทุเรียนล่ะ เวลาที่กินผลไม้ เวลาที่ เหมาะที่สุดในการกินทุเรียนและทำให้เร่งการเผาผลาญ เวลาที่กินน้ำมันปลา กินพร้อมอาหารหลังอาหารหรือก่อนอาหาร ตรงเนี้ย เราจะต้องดูพร้อมกับโรคประจำตัวของคุณ ว่าคุณมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง มีฮอร์โมน มีภาวะแฝงอะไรบ้าง ที่ จะทำให้คุณอะสุขภาพดีแบบองค์รวม แล้วก็น้ำหนักตัว